ครูบาอาจารย์บอกว่า จิตสุดท้ายเนี่ยค่ะถ้าเรามีสติอยู่แล้วก็ใจของเราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันจริงๆไม่ไปคิดถึงอดีตคิดถึงอนาคตหรืออะไรแล้วก็ฟุ้งซ่านไปหมดเนี่ย เราก็จะไปดีแล้วก็ได้ภพภูมิที่เป็นมนุษย์แล้วเราก็จะได้มาเสริมเติมสติของเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าใจของเราเนี่ยค่ะมันเป็นธรรมชาติเป็นพลังรู้ รู้ตามความเป็นจริงแต่มันจะรู้ตามความเป็นจริงได้เนี่ยมันจะต้องมีสติกำกับ แต่เราเนี่ยไม่รู้เราเอาสติไปหายหกตกหล่นที่ไหนเราถึงได้มีกระพร่องกระแพร่งอย่างนี้เนี่ยและอย่างที่เราเรียนหนังสือที่เราบอกว่ามันมีความฉลาดความโง่ ท่านอาจารย์บอกไม่ใช่ ถ้าใจไหนมีสติกำกับ ใจอันนั้นเนี่ยก็จะรู้รู้ตามความเป็นจริงอย่างสังเกตสิคะวันไหนเรารักครูที่สอนเราเนี่ยเราก็ตั้งใจฟังเราก็จะฟังรู้เรื่องหมดเลยแต่ถ้าเราไม่รักครูพอครูเข้ามาพูด เราก็คิดโน่นคิดนี่ฟุ้งซ่านไป ขณะที่เราคิดฟุ้งซ่านไปเนี่ยเราจะได้ยินแต่เสียงความคิดของเราเราไม่ได้ยินเสียงครูพูดอะค่ะเพราะฉะนั้นเวลาตอบสอบเนี่ยเราก็ จับแพะชนแกะแทนที่จะเอาที่ครูสอนเราก็เอาที่เราคิดซึ่งมันไม่ถูกนะคะ